สวัสดีครับ
จะมีตาขวาจะเป็นแบบนี้นะครับ
วันนี้
มันเหมือนแบบ
มาดูวิธีการรักษา
เป็นเมือก แล้วเขาก็สะบัดหน้านิดนึง
ไก่ป่วยนะครับ ตัวนี้ส่งมาจาก ฟาร์มนะครับ พอมาถึงบ้านก็มีอาการ เหมือน มีน้ำตาไหลข้างหนึ่งครับ เป็นฟองๆ เป็นเมือกๆ ตอนแรกก็นึกว่า เอ๊ะ เป็นเพราะว่า เขาระคายเคืองตาหรือเปล่า หรือว่าลมมันตีตามาระหว่างที่เขาขนส่งมา เราก็มือใหม่ก็ไม่รู้ครับ อันเนี้ยครับ เราก็เอาน้ำเกลือสะอาดมาล้างตา ฉีดเข้าไปครับ แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ เช็ดความสะอาด แล้วก็ ลองทำมาประมาณสักสองสามวันนะครับ แล้วก็ใช้ น้ำยาหยอดตาของคนเราเนี่ยครับ หยอดเข้าไป เราก็คิดว่ามันคงตาอักเสบหรือเปล่า แล้วก็ลองทำดู เพราะเราไม่รู้ เราเป็นคนเลี้ยงไก่มือใหม่ ตัวนี้เป็นไก่ดำไข่นะครับ อายุประมาณ2เดือนหน่อย 2เดือนกว่าๆ นี่ก็ ล้างเข้าไป ก็ไม่รู้ครับ ก็ทำแบบนี้ครับ ประมาณ 2-3 ครั้ง เราก็เลยลองโทรไปถามผู้รู้ เขาบอกว่า อ๋อ ไก่ป่วย ต้อง ลองให้กินยาพาราดู เราก็เลย อ้าว ก็ต้องบดยาพารา1เม็ดก็แบ่งเป็น 8เสี้ยวนะครับ
เล่นอะไรอย่าง ดูซิเนี่ย
ก็โรยไปในอาหา
อืม
รที่เราให้เขากินนิดนึง แล้วก็ บี้ใส่น้ำนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ไอ้ตัว สลิงฉีดเข้าไป ป้อนเข้าไปเลยครับ ฉีดเข้าไปเลยครับ วันนี้ก็เราก็เลย รอดูอาการว่า เขาจะหายกี่วันนะครับ ตอนนี้หมดยาพาราไปประมาณเม็ดหนึ่ง เฉลี่ยแล้วเม็ดหนึ่ง ผสมในอาหารแล้วก็ให้เขากิน ไม่รู้ว่า จะถูกวิธีหรือเปล่า เดี๋ยวก็ลองทำดูก่อน เดี๋ยวลองดูว่าอีกสัก 2-3 วันดูว่าเขาจะหายไหม นะครับ เดี๋ยวรอชมกันครับ